หนูมาไกลนะหนูอยากถ่ายรูป
โยสูนี่ฝนเลย
ตามมาไกลนะ
จะไหนเรา
หนาคือกันเนาะ แม่
พ่อแม่มาเรียนด้วย
หอมว่ะ
อยากกินทุเรียนเพื่อน
หอม
พ่อแม่ กินเลย
พี่บอล
เอาพี่ไปซื้อร้านไหนนั่น
ซื้อมาได้ศรีสะเกษ
ร้านข้างหลังแม่ว่าสิซื้อแม่เพิ่นคือเก็บไว้แท้
เพิ่นเห็นฝนแล้วเพิ่นไป
ผู้ใด
อันร้านอยู่ตรงนั้น ยิ้มหน่อย
แม่กินอะไรกินตอนเดียว
กินเลยตอนค่อยเอาขึ้นมา
แม่ด้วยอ่ะ กินตอนเดียว
หยิบเอาเลยลูก
ได้ตุ๊กตาอีกแล้วพี่น้อง
ใส่กันกับ
สู้ฝนตกไหมวันนี้
มันไม่ตกหรอก มันมาน้ำป่าหน่อยๆนึงดอก
ค่ะ
ว้าวยังไงเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเนาะบัดนี้ เป็นจังไดเนาะสัญญาเฮ็ดบ่เป็น
ป้าดอุ๋งอิงถึงกับเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละยืนหันหน้ามาพี่ เออเดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่ให้เนี่ย เออ เออ
โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยวเพิ่นหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาด้วยเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นว่าจับมือเพิ่นนั่นนี่จับมือเพิ่นนี่
เดี๋ยวเราสิบ่บอก
นั่นละมานะ
จ้าตลก ขอบคุณนะครับ
เห็นว่าจำได้บ่
สวัสดีครับ ฝนจะตกเด้อลูก
จับมืออ๋อจับมือพี่จับมือค่ะจับมือหน่อย
ใช่ใช่แม่ได้ลูก
พี่อุ๋งอิงขนาดกูเนี่ย
จับมือนะ
จับมือ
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 อันนี้เป็นงานอีหยังครับ
เอาเดี๋ยวสิใส่
พี่หมอน พี่หมอน
เอาเด็กหน่อยสิใส่
พี่หมอนครับ
เข้าใจคำถาม
ผู้ใหญ่บ้านมากำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ไม่ได้เอามา แม่จะขายตามออเดอร์ใน
เอาไทยให้น้องคนหน่อยนี่เนี่ย
ได้เหรอครับ
นั่ง นั่งอย่าไทยเล่น
ไม่ไกลพ่อได้40 กิโล
ไทยหันหน้าไปพูด
วัดสามคนทองทุ่งร้อยเอ็ด ค่าตรงน้อยเดียว40 กิโล
พี่อุ๋งอิงจับมือหน่อยค่ะ
พูดอ่ะ
จ้าถ่ายรูปไปหน่อย
ได้ไหม
ได้
ได้แล้วกัน
พี่หมอนจุมือ
แค่ตามไปท้ายเลย
พรุ่งนี้นะ
ครับไม่ไกลไม่ไกล แค่นี้เอง40 กิโล
ผู้ใด
มันกินตังน้ำ
ต้อง
เครื่องหอนบ่จ้ะ
เครื่องอ่อน
คนอยากกิน หันหน้ามาค่ะเอา
อันนี้ก็เมนด้วยน่ะ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
แต่ว่ามาให้พี่
เอาไม่กินเหรอ
อยากให้ฝนตก
เอามองกล้องลูกมองกล้องมองกล้องลูกเร็ว
แสดงว่ามีคนมา
เมื่อนั้นไปเบิ่งเข้าเจ้าเฮ็ดหยังหลังเมื่อนี่ล่ะแล้วเลยเอาไปดังบ่ได้เพิ่นเลยเอาไปหมองเก่าเก่าบ่ได้มันบ่เป็นหมองเก่าแต่ที่ลาวมา
เอาอันเก่าเลื่อนไหมนี่เปล่าอยู่นี่
อันใหม่
อันใหม่
เอายักซ่องเลยเด้
เบยเขาอุจจาเจียงไว้เห็นว่าเห็นเราเจียงไว้เฉย
เดี๋ยวหนูแป๊บนึง
บัดมันบัดทางวันนี้นี่ เออบ่เป็นหยังมีอันนี้
ไอ้กระทุ่มนี่ขึ้นหน่อยเถอะ
มันสีเศร้าแล้วล่ะ
พ่อทิศ พ่อทิศกล้องไม่เดิน กล้องไม่เดิน ตั้งตากคนไม่ซื้อบ่ อ๋อยังบ่ทันใส่งาน
ลูกอมหล่ะเนี่ยพ่อ
ลูกอมลูกอม
ไอ้รู้ว่าเมื่อคืนนี่บ่
อะไร
รู้ว่าเมื่อคืน
ก็จะหิวแม่
ใจเย็นๆจ้าพ่อใจเย็นๆ แม่โดนกับไว้รุ่นโพด
ยังต้องได้เล็ก
ขยับมาเลยครับขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลย
นี่ฮะพระเสด็จครับ
มันตกใส่กล่องเหรอวะมันก็เป็นไม่
โอ้มันบ่ตกซ้ำนี่ล่ะ
เจ้าห้องไปตำไป
บ่ตกเต็มถึงลาแล้วพี่
ถ่ายรูปหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยแล้วครับ ฝนตกพอดี
ซ้อมกันอยู่
เดี๋ยวเข้าองค์หญิงเลยเลยขอฝนตก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
โอเคครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะพี่ม่อนมา
โอเค
พี่น้องเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับตอนนี้ เมื่อสักครู่ที่หยุดไปนะครับทางเจ้าหน้าที่เป็นประชุมแถวอยู่ นะครับ ประชุมแถวอยู่
พี่น้อง พ่อแม่แม่ก็เริ่มเข้ามาในงานแล้ว
พี่มอดจะร้องเพลงอะไร อย่าลืมตัว เพลงสาสาเพลงโบราณนะ
แม่
โอ้เอาลองเบิ้ง
เพลงกระสือ
อะไรนะ
เพลงกระสือ
อะไรนะ
มันแบบไหนมันต้องกระสือ
มันลืมตัว
โอ้มันเอาแต่หัวไป
ใช่ครับ
เอาสำหรับท่านที่อยู่ภายรอบนอกนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
อู้ วาดมันก็บอกคือนั่นแหละ
จับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตา
ตายแล้วว่ามันดิเฮ้ยตายแล้วว่ามันดิ กวนจะนาด
โกนจนาถ ให้เสียงภาษาไทย
โอ้ยลูกดึกดำบรรดึกดำบรรพอดีโอนจะนาดให้เสียงภาษาไทย
ทุกวันนี้มันใช่
สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
อันนี้มาอินซี่แล้ว
อินซี่
อินซี่กับพันธมิตรแล้วเอาไปอาจารย์สุทินเอา มาพี่น้องบนดองยานนะครับเรด้าฝนบอกว่า เบาๆมาปะพรมตัวนี้ซื้อพี่น้องบนดองยาน
ครับผม
ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
พ่อสถานที่มองไง
เพราะว่า เราขนแม่แรกมาหลาย โอ้เหรียญคือพอด
เปิดแผ่นหรือเปล่า
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม
โอเคครับพี่น้องเพลง่นี้ตีลิขสิทธิ์เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง
ชะบากลางไพล หลงแสงสีวิไล
แล้วเจอกันคลิปต่อไปตอนน้องอุ๋งอิง
อยู่ที่ในบางก
check sound ครับพี่น้อง
อกหรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้าน
ขออนุญาตลง คลิปนี้ไปก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า
นอก ไอ้ถุยนั้นไม่ เคยหลอก